สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใส่เอฟเฟกต์แนะนำการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องของเรานะครับคือเวลาเราพูดไปแล้วก็เราก็จะใส่เอฟเฟกต์ตัวนี้เข้าในช่วงที่เราฝากกดไลค์กดแชร์ก็จะใส่เอฟเฟกต์เข้าไปตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นสีสันเพิ่มความน่าสนใจเกี่ยวกับดึงคนเข้ามากด Subscribe ให้เราส่วนเอฟเฟกต์นี้นะครับจะอยู่ในแอป kinemaster นะครับสำหรับคนที่ตัดต่อคลิปวิดีโอในแอป kinemaster ก็สามารถใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้ได้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าคนที่ใช้ฟรีจะใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับผมไอ้ตรงนี้ผมไม่แน่ใจลองเข้าไปดูกันนะครับผมตัวนี้ครับแอป kinemaster นะครับผมโอเคในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำวิธีทำกันก่อนที่จะเข้าไปในแอป kinemaster นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมเข้าไปที่ kinemaster นะครับผม พอเราเข้ามาในแอปนะครับก็ไปที่สร้างใหม่นะครับผม จากนั้นนะครับก็เลือกขนาดโปรเจกต์ของเรานะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปนำวิดีโอที่เราต้องการที่จะตัดนะครับ หลังจากที่เราได้นำวิดีโอเข้ามานะครับผมมันก็จะมาอยู่ในหน้าตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับในคลิปวิดีโอหลายท่านก็คงจะแนะนำให้มากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับก็จังหวะนั้นนะครับก็ให้เอาเอฟเฟกต์ตัวนี้เข้ามานะครับผมผมจะทำให้ดูนะครับผมจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะฮะให้เพื่อนๆแตะไปที่วิดีโอนะจากนั้นมันจะขึ้นรายการต่างๆขึ้นมาให้ไปที่ตัวที่สี่นะครับตัวนี้นะครับกดเข้าไปครับผมเขาจะเรียกตัวนี้คือคลิปกราฟิกนะครับผมให้เราเลือกไปที่ไลค์ในโซเชียลนะครับผมเอฟเฟกต์ตัวนี้ก็จะมีอยู่แปดรูปแบบด้วยกันนะครับผมก็จะเป็นไลค์หนึ่งไลค์สองไลค์สาม love หนึ่ง love สอง love สามแล้วก็จะมี Subscribe หนึ่ง Subscribe สองนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูแต่ละแบบนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเอฟเฟกต์ตัวแรกให้ดูนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตนะ เอฟเฟกต์ที่เราเลือกเข้ามานะครับมันจะเป็นสีเหลืองคุมคลิปวิดีโอหมดเลยนะครับ ให้เราย่อนะครับตรงหัวหรือท้ายก็ได้นะครับย่อเข้ามานะครับแล้วก็เอาไปวางไว้จุดที่เราต้องการที่จะให้มันเกิดเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับผมเราก็ลองกดเล่นดูนะครับดูเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ตัวนี้ก็มาแล้วนะครับเห็นไหม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็จะขึ้นเห็นไหมครับเดี๋ยวไปดูรูปแบบอื่นกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปแบบอื่นนะ กดเข้าไปที่ตัวเดิมนั่นแหละครับแล้วก็จะมีรูปแบบขึ้นมาเห็นไหมผมจะเปลี่ยนเป็นไลค์สองนี่รูปแบบไลค์สอง เห็นไหมฮะไลค์สามทีเนี้ย ก็ไล่ไปเลยเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะ ไลค์ไอ้ love หนึ่ง เห็นไหมฮะรูปแบบรูปแบบแตกต่างกันอันนี้ก็ love สองนะครับ แล้ว love สามจะเป็นยังไงดูดูนะก็ love สามแล้วก็จะมี subscribe หนึ่ง subscribe สอง โอเคนะครับ เราก็ได้ดูรูปแบบเอฟเฟกต์ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเลือกแบบไหนก็อยู่ที่เรานะครับ ว่าเราต้องการแบบไหน แต่ถ้านะครับเพื่อนๆต้องการที่จะใส่สองเอฟเฟกต์สามเอฟเฟกต์เนี่ยผมก็จะมีเทคนิคให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะใส่เอฟเฟกต์เพิ่มนะในคลิปวิดีโอเดียวนะครับ บางคนนะครับเข้าใจว่าใส่ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคนะ ให้เพื่อนๆตัดคลิปวิดีโอให้เป็นสองคลิปนะครับผมคือตัดให้เป็นสองส่วนพูดง่ายๆเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะ ให้แตะไปที่วิดีโอ แล้วก็ไปที่กรรไกรนะครับ แล้วก็ ตัดแยกออกมา จากนั้นเราก็ไปเลือกเอฟเฟกต์ที่เราต้องการที่จะเอามาใส่ ก็ให้เราไปแตะที่คลิปวิดีโอที่เราตัดไว้นะครับ จากนั้นก็ไปเลือกตัวนี้นะครับผม แล้วก็ไปเลือกเอฟเฟกต์นะครับที่เราต้องการที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ ในส่วนที่สองนี้นะ เราสามารถที่จะเลือกเอฟเฟกต์รูปแบบใหม่เข้ามาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น Subscribe สอง ให้ดูนะฮะ แล้วก็จะกดเล่นดูเห็นไหมครับเพื่อนๆ มันก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้จบท้ายคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย มันก็จะเป็นรูปแบบมาอย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้เป็นประโยชน์นะครับผมกับการตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ ผมก็สุดท้ายก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกัน ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ